สวัสดีครับ คุณครูไทยนะครับ จากเพจ Music Sornsanook แล้วก็ช่อง YouTube Music Sornsanook ครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 Music Sornsanook นะครับนะ เรียนดนตรีให้สนุกและเล่นเป็นเล่นเก่งจริงๆ แบบสนุกเลยนะครับนะ ก็เรียนได้ที่ Music Sornsanook นะครับ ก็วันนี้เรามาต่อกันหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมาก ใน ใน episode ของ เอ่ออูคูเลเล่ เล่นยังไงให้เป็นภายใน ห้า คลิปนะครับนะ ก็ พอดีช่วงที่ผ่านมามันมีเรื่องราวต่างๆนะครับนะของ Music Sornsanook ก็ เติบโตขึ้นแล้วก็เรียนรู้อะไรต่างๆ ก็เลย ขาดหายไปนะครับนะ ก็ค้างอยู่แค่ อี พี ที่สี่ ตอนเนี้ยก็มีเวลาก็เลยไม่เคยลืมนะ ก็กลับมาหานะครับนะ อี พี ที่ห้า นะ แล้วก็กลับมาครั้งเนี้ย หลังจากที่ ที่รู้อะไรต่างๆ แล้วก็มี feedback จาก คอมเมนต์ต่างๆ จากคนที่ดูเอยหรือว่าลูกศิษย์เราเอยนะครับนะ ก็ปัญหาหนึ่งอย่างเลยนะครับนะ ก็คือการจูนสาย วันนี้คุณครูก็เลยขอใช้พื้นที่ใน อี พี ที่ห้าเนี่ย สอนตั้ง สายในอูคูเลเล่นะครับนะ ก็ คุณครูใน อี พี ที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยคุณครูจะคอยบอกตลอดว่าเฮ้ย ต้องตั้งสายก่อนเล่นนะ ต้องตั้งสายก่อนเล่นดนตรีตลอดเลย ต้องตั้งสายไม่ว่าจะเล่นคีย์อะไรเล่นคอร์ดอะไรเนี่ยทุกครั้งเราจะต้องตั้งสายก่อน การตั้งสายเนี่ยสำคัญมากนะฮะ ต่อให้เราเล่นถูกคอร์ดยังไง แต่ว่าถ้าสายมันเพี้ยนเนี่ย ก็คือจะทำให้เราเนี่ยเล่นผิดไปเลยนะครับนะสำคัญที่สุดเลยนะครับนะสำหรับนักดนตรี โอเค ทีนี้ถามว่ายากไหมในการตั้งสาย สำหรับคนที่เล่นเป็นมาแล้วเนี่ย คงจะสบายแล้วนะนะ ก็คงจะเป็นแบบสบายเลย แต่พอถ้าสมมุติว่า นึกดูถ้าเราเพิ่งซื้ออูคูเลเล่มาแล้วเราก็เพิ่งจะเจอวันวันแรกเนี่ยเฮ้ย อีหยังนี่ มันมันคืออีหยังนี่ มันมีสี่สายนี่นะ เราจะทำยังไงกับมัน อันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวลองให้ฟังเสียงก่อน นะก็เสียงมันก็ถูกจูนมาแล้ว คุณครูก็จูนสาย อันนี้ก็คือสายที่ตรงเลยนะครับนะ ก็คือก่อนที่จะอัดเนี่ยคุณครูจูนสายไว้แล้วนะครับนะ ก็แต่ถ้าสมมุติว่าเราซื้อมาเนี่ย โอ้โห สายไม่ตรงแน่นอน หรือว่าต่อให้เราให้ที่ร้านเขาจูนมาให้เนี่ย กลับมาบ้านเราก็คิดว่าเฮ้ย เหมือนอารมณ์ของเล่นเนี่ยใส่ถ่านมาแล้ว คือเล่นได้แน่นอน แต่ในกับดนตรีเนี่ยไม่ใช่นะ ก็คือต่อให้แบบจูนสายมาแล้ว กลับมาที่บ้านสายอาจจะเพี้ยนได้ เพราะว่าหนึ่งเลยอูคูเลเล่เนี่ย เออมันเป็นเครื่องสายเนาะ เราเคยเห็นเชือกที่มันถูกขึงไหม คือพอบางทีมันขึงไปเนี่ย บางทีขึงไปนานๆ โดนแดดโดนลมเนี่ย มันก็ค่อยๆเปาะค่อยๆอะไร เหมือนกัน เชือกใหม่ๆ สายใหม่ๆ สายเอ็นใหม่ๆเนี่ย มันถูกขึงเนี่ย บางทีมันยังไม่ได้ถูกยืดอย่างเต็มตัวของมัน ยังไม่ถูก ยืดอย่างเต็มศักยภาพหรือว่าอยู่ตัวของมันนะ มันก็จะหย่อนไปเรื่อยๆ หรือว่าอาจจะเพี้ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เราจะต้องคอยหมั่นจูนนะครับนะ อันเนี้ยวันนี้คุณครูขอลงรายละเอียดนิดนึงนะ จะได้แบบว่าเข้าใจกันเนาะ ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะบอกก่อน ก่อนที่จะจูนสายอูคูเลเล่ สายอะไรบ้างเดี๋ยวจะทบทวนให้นะครับ อูคูเลเล่มีอยู่สี่สายเนาะ คุณครูขออนุญาต บอกจากสายบนมานะ จริงๆข้างล่างคือหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ แต่ว่า เอาไว้เข้าปากก็คือให้เราพูดว่า G C E A นะ G C E A นะครับนะ มันจะเข้าปากเรา ถ้าเราไปย้อนจากข้างล่างมันอาจจะงงนิดนึงนะ G C E A นะครับนะ ก็คือสายบนสุดเนี่ย สายบนสุดนะครับ เป็นสาย G นะ G อ่าจำไว้นะ อ่าเดี๋ยวให้ลองฟังสาย G ก่อน อันนี้คือจูนแล้วนะครับ เวลาเราจูนสายเราดีดแค่สายทีละสายนะ อันนี้คือสาย G นะครับนะ ใครที่ใครที่จะจูนสายแล้วเปิดคลิปนี้อยู่ดูอยู่ก็สามารถ ลองเทียบเสียงได้ว่าห่างกันขนาดไหน อ่า G อันต่อไปอะไรเอ่ย C นะครับ อ่าลองฟังดู เสียงจะต่ำหน่อยเนาะ อ่า G C E นะครับนะ อ่า โอเค G C E A โอเคนะครับนะ โอเค ทีนี้ ก็เราจำได้แล้วสี่สาย G C E A นะครับนะ ทีนี้ก่อนอื่นเลย คือเรานึกภาพเนี่ย แล้วสายมันเพี้ยนอยู่ เราจะหมุนยังไงล่ะครับคุณครู ขอให้ทุกคนหยิบกระดาษขึ้นมา หรือว่าเตรียมแคปหน้านี้ไว้ อ่าแคปไว้ได้เลย อ่าสำหรับใครที่อยากแคปแคปได้เลยนะ อ่าคุณครูให้เวลาห้าวิหนึ่ง สองสามสี่ห้าโอเค นะครับอ่ะ มันคืออะไรเอ่ย เวลาเราจูนสายเนี่ยอันนี้มันก็คือชื่อตัวโน้ตเนาะมันคือชื่อตัวโน้ตอย่าง G ที่เมื่อกี้เล่นก็คือเสียงซอน C ก็คือตัวโด E ก็คือตัวมี A ก็คือตัวลาเห็นไหมฮะ นะมันก็คือชื่อตัวตัวโน้ตเวลาเราจูนเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นมาเลยว่าเป็น G บางทีการที่เราจะจูนสาย G เนี่ยเราอาจจะไปเจอตกตัวนี้นะครับนะพอเราเจอปุ๊บแล้วเราจะหมุนยังไงนี่แหละอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกัน ปกติเราเคยท่องอยู่แล้วตั้งแต่เด็กโดเรมีฟาโซลาทีโด นะครับนะโดเรมีฟาโซลาทีโด เรมีฟาโซลาทีโดสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ โอเคทีนี้ สมมุติว่าเราจะจูนสาย G อ่ะเรามาดูซิสมมุติว่าคุณครูจะจูนสาย G อันแรกปั๊บ ตื้อดึงดีขึ้นมา ไปตก D ไปตกที่ตัว D เราจะต้องทำยังไง อ่าเราก็หมุนให้มันวิ่งเข้าไปหาตัว E ตัว F แล้วถึงจะไปเจอตัว G ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวจะช้าๆให้นะสมมุติว่าเราจะเอาที่ตัว G สายแรกเลย แต่ดีดออกมาปุ๊บขึ้นเป็นตัวตัว D อ่า เราจะต้องจูนไปทางไหนเอ่ย ให้ตึงขึ้นหรือว่าให้หย่อนลง นะ เราจะต้องหมุนให้มันตึงขึ้นนะครับนะในอูคูเลเล่เราจะต้องจับความรู้สึกว่าเฮ้ย มันจะต้องเสียงสูงขึ้นนะมันจะต้องตึงขึ้นนะสายมันจะต้องตึงขึ้นอ่าเราก็ดีดไปเลยถ้าสมมุติเราดีดดีเราบอกว่าจะให้ตึงขึ้นแต่ดีดมาแล้วหมุนมาเจอตัวอักษรตัว C ถูกต้องไหม ไม่ใช่ใช่ไหมก็ไม่ใช่ก็สวนทางกันก็เท่ากับหย่อนลงก็ไม่เป็นไรเราก็หมุนกลับไปอีกด้านหนึ่งจูนจากตัว D ปุ๊บ ไปตกตัว E อ่าแสดงว่าถูกทางแต่ว่ายังไม่ถึงจูนไปอีกปุ๊บถึงตัว F แสดงว่าใกล้แล้ว จูนอีกปั๊บปึ้งไปถึงตัว G อ่าถึงตัว G ปุ๊บแสดงว่าถูกต้อง ถูกต้องแต่ว่าในในที่คุณครูจะสอนก็คือเสียงจะต้องเป็นสีเขียวเลย นะครับนะเราจะต้องได้เป็น G สีเขียวโอเคแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่อยๆไปอ่าอีกทีนึงเดี๋ยวคุณครูทวนให้ เดี๋ยวคุณครูทวนให้นะค่อยๆนะครับ สมมุติว่ายกตัวอย่างอีกทีนึง คุณครูยกตัวอย่างอีกทีนึงสมมุติว่าเราจะจูนสาย A สาย A นะครับนะสมมุติว่าเราจะจูนสาย A แต่ดีดออกมาปุ๊บ C อย่างนี้ แสดงว่าอาจจะเป็นไปได้ที่จริงๆแล้ว C ของเราอยู่ตรงนี้อ่าโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับก็จะเป็น C ต่อไป อาจจะตึงขึ้นอาจจะตึงหรือว่าอาจจะหย่อนนะครับนะอันเนี้ยก็คือเราจะต้องใช้ประสาทของหูของเราด้วยนะไม่ใช่แบบโอ้โห C เสียงของมันคือหย่อนปึ๊กเลยหย่อนเลย เสียงมันแบบหุ้ยดีดไปแล้วมันเป็น C จริง หรือว่ามันเป็น A ก็จริงแต่ว่าหุ้ยสายมันยังหย่อนอยู่เลยนะเราก็ต้องเข้าใจเราก็ต้องเราก็ต้องสังเกตมันว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่ A ตัวนี้มันอาจจะเป็น A อีกต่อหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับนะหรือว่าถ้าสมมติเราดีดไปแล้วมันดีดขึ้น C ตึงขึ้นมาเป็น C อาจจะไม่ใช่ C นี้ก็ได้สายมันก็สูงแล้วนะสายมันก็ตึงประมาณนึงแล้วนะมันไม่น่าจะเป็นสายหย่อนตัว C ตัวนี้นะเราก็ต้องดีดให้มันหย่อนลงมาอ่ะอาจจะเป็นถ้าจะเป็น C ตัวที่มันตึงอยู่แล้วก็ต้องดีดให้มันผ่าน B แล้วก็มา A แต่ถ้าเราดูแล้วอุ๊ยเราดีดเป็น C แต่ว่าเฮ้ยดูสายมันยังหย่อนอยู่นะดูมันยังขยับขยับได้อยู่นะอ่ะเราก็ไปที่ D E F G แล้วค่อยมา A อย่างนี้ดูนะอันนี้มันตึงแล้วมันน่าจะไปได้อีกนิดเดียวเราถอยกลับดีกว่าสายมันดูใกล้จะขาดแล้วเราก็ต้องถอยกลับแต่ถ้าเฮ้ยเฮ้ยสายมันยังดูหย่อนหย่อนอยู่นะมันยังดูนิ่มๆอยู่เราดีดแล้วมันจะต่อยต่อยต่อยอยู่เราก็ค่อยๆไปค่อยๆไปอ่ะไม่ต้องงงทีนี้ให้ทุกคนจำหลักการของมันไว้นะถ้าสมมุติว่ามันจะให้สูงขึ้นเราก็ต้องให้ตึงขึ้นแต่ถ้าเราจะผ่อนเสียงลงเราก็หย่อนลงเนาะอันนี้เข้าใจนะทีนี้ทีนี้เดี๋ยวคุณครูเก็บกระดานก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจก่อน <laughs> นะครับนะพิมพ์คำว่า Music Sornsanook นะหรือว่า search คำว่าสอนสนุกใน Facebook นะครับนะหรือว่า search ทุกอย่างนี้ใน Google ขึ้นแน่นอนนะครับนะสอนสนุก Music Sornsanook นะครับนะถ้าไป search เป็นชิงช้าสวรรค์อาจจะไม่ขึ้น <laughs> นะครับนะหรือว่า search เปียโนอาจจะยังไม่ขึ้นเรา search คำว่าสอนสนุก Music Sornsanook ขึ้นแน่นอนนะภาษาอังกฤษตัวนี้ขึ้นแน่นอนโอเคนะครับนะทีนี้เราจะเอาให้จบเลยเรารู้ทฤษฎีแล้วเรารู้ทฤษฎีอะไรเรารู้ทฤษฎีแล้วนะว่าเราจะต้องจูนเข้าลึกหรือว่าเข้าหย่อนหรือว่าเข้าตึงอะไรยังไงทีนี้ทำยังไงล่ะ แล้วใครจะมาบอกเราว่าว่าว่ามันตึงว่ามันหย่อนเกินไป เราก็หยิบอันนี้ขึ้นมาเลยปั๊บโทรศัพท์ โทรถามคุณครูเลยอ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ทีนี้คุณครูจะมาแนะนำแอปนะครับนะสำหรับการการจูนสายเนาะเดี๋ยวคุณครูจะขึ้นภาพให้ อันนี้ก็ดูดูผ่านไปด้วยกันเลย ก็เป็นโทรศัพท์ของคุณครูเองนะครับนะ อันนี้ก็ ก็ อ่า เข้าไปที่ตัว แอป Guitar Tuner นี่นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นภาพให้ด้วยภาพใหญ่ๆปั๊บอุ้ย เข้าไปนี่ปุ๊บอ่า ทีนี้ปกติเนี่ย หน้าตาของมันเนี่ย เราโหลดสามารถโหลดได้ในใน App Store แล้วก็ เอ่อในในทั้ง Android แล้วก็ Apple ได้เลยนะ นะครับ มีมีหมดมีหมด ปกติมันจะขึ้นมาเป็นของกีตาร์อย่างนี้ ปกติปึ้งจะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย สี่ตัวแบบนี้ แล้วก็จะมีภาพวิ่งวิ่งอยู่นี่เห็นไหมพอเราลา นี่แสดงว่าเสียงเพี้ยน คุณเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนนะครับ <laughs> นะเราก็ต้องไปปรับไปจูนนะ ก็อันนี้เป็นกีตาร์ นะจะยังใช้ไม่ได้กับอูคูเลเล่ให้เราเข้าไปที่คำว่า setting ตัวนี้นะครับนะ setting แล้วก็ tuning ข้างบนสุด เลือกเป็นอูคูเลเล่เนาะสี่สาย G C E A นะครับนะ ปั๊บ อ่าโอเค แล้วก็กดคำว่า จูน นี่ทีนี้ก็จะขึ้นมาแล้ว นะครับนะเป็น G C E A ตามที่คุณครูสอนเลยอ่าทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะลองจูนให้ดูก่อน นะว่าถ้ามันว่าถ้ามันขึ้นมันจะเป็นยังไงอ่ะ สมมติคุณครูดีดสายบน อันนี้คือคออูคูเลเล่คุณครูอยู่ทางฝั่งซ้ายนะ อันนี้คือมือซ้ายครู อันนี้คือมือขวานะครับนะอ่ะเดี๋ยวจะดีดสายบนเวลาเราจูน เราจูนทีละสายอย่าให้ไปโดนสายอื่นอ่ะอย่างสายบนสุด เห็นไหม มันจะมันจะเป็นยังไงเอ่ย อ่ามันก็จะอยู่ใกล้ๆกึ่งกลางอย่างนี้นะเราจะต้องหมุนให้มันมาตรงกลางเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ อ่าอย่างเช่นตัวต่อไป อ่าถ้ามันถ้ามันมีเสียงอ่ะอย่างตัว C ตัวนี้เมื่อกี้คุณครูจูนไว้เห็นไหมเมื่อกี้ขนาดจูนไว้นะครับตัวบนยังยังเพี้ยนแล้วอ่ะเอาสาย C เราสาย C เมื่อกี้สาย C ตรง ลองดูนะครับ อ่าถ้าตรงแล้วมันจะดังตู้ดึงไม่ต้องตกใจไม่ได้ไม่มีใครไลน์มาหรือว่าไม่มีใคร Messenger มานะก็ก็คือตรงแล้วมันจะสัญญาณให้บอกให้อ่ะอีกทีนึง เราจะต้องดีดจนมาเป็นเสียงอย่างนี้เลย อ่ะลองดูสาย G C E บ้างลองสาย E อ่ะเห็นไหม E ก็ตรงแล้ว อ่ะ A ยังไม่ตรงถ้าไม่ตรงปุ๊บมันจะวิ่งเลย มันจะวิ่งว่าให้เราลบหรือเราบวกนะลบก็คือ ตามนั้นเลยว่า สายมันหย่อนอยู่ ถ้าบวกแสดงว่าสายมันตึงนะครับนะ ถ้าลบเนี่ยให้เราหมุนสายให้ตึงขึ้น ถ้ามันบวกให้เรา ปรับสายให้มันหย่อนลง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสมมุติเลยว่าเพิ่งซื้ออูคูเลเล่มาใหม่ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวคุณครูจะโมสายให้มัน อ่านะ เราลองสังเกตดูนะฮะ อ่าถ้าตึงขึ้นเสียงมันจะ เต้า เห็นไหมสายมันจะตึงขึ้นมันจะสูงขึ้น แต่ถ้ามันต่ำลงเราหย่อนสาย อันนี้ก็คือเสียงมันก็จะต่ำลงเห็นไหม ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะหย่อนทุกอันเลย เหมือนอารมณ์ว่าเราเพิ่งซื้อมาใหม่ โอเคนี่อันนี้อันนี้คือหย่อนมากเลยนะ อันนี้คือเนี่ยสามารถถืออย่างนี้ได้เลยนะ อ่าปกติมันมันจะมันจะได้ประมาณนึง อันนี้คุณครูก็จะหย่อนลง อันนี้คืออย่างกับ อารมณ์เหมือนกับ เส้นก๋วยเตี๋ยวเลยนะ <laughs> อ่าหย่อนลงมา อันนี้เมื่อกี้ตรงอยู่แล้วสาย E เราหย่อนลงมา แล้วเดี๋ยวเรามาจูนใหม่พร้อมกัน เนี่ย เนี่ยถ้าเรามา เนี่ยถ้ามาโทนเนี้ยคือจูนแน่นอน เนี่ย อันเนี้ย นะครับนะ ถึงเราจะจูนได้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 ตัวอักษรมันแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ในในในโทน octave ของมัน หรือว่าในในเสียงที่มันตรงอ่ะเนาะมันยังไม่ตรงจริงๆแล้วอ่ะทีนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันในสายบนสุด จะต้องเป็น G เนาะอ่าเราจะต้องหมุนให้เป็น G เออ มีอันไหนวางได้บ้างเนี่ย อ่าอันนี้เขาบอกว่า เราจะต้องเอา G ใช่ไหม ทีนี้เราคลิกไปได้เลย อันเนี้ยมันง่ายตรงนี้ เราคลิกไปที่ G เลย เห็นไหมเขามีเสียงต้นแบบมาให้เราด้วย แล้วเราฟังเสียงของเขาของเราดู โอ้โหอย่างเพี้ยนเลยทีนี้เขาบอกเลยว่ามันอยู่ในฝั่งที่เราจะต้อง หมุนเข้าเป็นสิบเลยทีนี้เราหมุนเข้านะฮะเดี๋ยวคุณครูขอวางก่อนแป๊บนึง หมุนเข้าแล้วก็หมุนให้ตึงขึ้น โอเคทีนี้ เรากดไปแล้วตัวนี้ อ่าเต้าเต้าจำเสียงไว้นะ แล้วมาดูของเราสิ โอ้โห มาทางอย่างนี้ถ้าสมมุติว่ามันมาทางขวาอย่างนี้ให้เราหมุนให้ตึงขึ้น เห็นไหมตัวเลขมันเริ่มขยับขึ้น เฮ้ยเห็นไหมเริ่มมาใกล้แล้วอาจจะเมื่อกี้อยู่นี้มิดเลยอยู่ขอบหน้าจอเลยอันนี้หย่อนลงมาใหม่ปุ๊บพอเรา หมุนเข้ามาเรื่อยๆมาถูกทางแล้วอ่านะ ค่อยๆไต่มา นี่ เป็นไง ไม่เคยจูนสายครั้งไหน สนุกเท่าครั้งนี้ นี่อ่ะดีสักสามที นี่ถูกสามทีเขาก็ให้ถูกเราสามทีนะ G ไปแล้วอันต่อไปเราจะเปลี่ยนสายแล้วเราก็ไปกดเลย เอา C เอา C นะสายอื่นไม่เอากดไปเลยที่ C อ่าฟังเสียงของเขาปั๊บแล้วเราหมุนลองลองดีของเราสิ โอ้โหอย่างกระตุ่ม ยาวเลยอย่างนี้ common sense เลยเราต้องรู้อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกพี่เขาวิ่งมาแล้วเอาของดูนะ ทีนี้ค่อยๆช้าๆ อ่าเป็นยังไงเป็นยังไงอีกสักทีหนึ่ง อ่ะเฮ้ย นี่ G ก็ตรงแล้ว C ก็ตรงแล้วอะไรต่อ E แตะไปเลยฮะที่ D ที่ E อ่าแตะแล้วจะมีเสียงขึ้น แล้วก็จะมาจุดขาวๆก็จะมาอยู่ตรงฝั่งนี้ เราก็ดีดเลยสายสาม ไอ้สายสอง อ่า E โอ้โหแทบคือคือถ้าหน้าจอคุณครูกว้างก็คือ จะมาอยู่ตรงนี้เลย นะต่ำมาก แล้วก็หมุนมาเลย หมุนให้ตึงขึ้น อ่าพอใกล้แล้วเราหมุนช้านิดนึง อ่าเป็นไงสักสามที นี่เป็นยังไง เป็นยังไงต่อให้เราดีดสายสายอื่น เขาก็จะไม่จูนให้เราเพราะว่าตอนนี้เราจูนสายสาย E อยู่ถ้าเราไปดีดสาย A ก็ไม่ขึ้น ก็ไม่ขึ้นนะฮะแต่ถ้าเรามาจูนสายสายตัว E นี้ น่าเดี๋ยวนี้โปรแกรมมันอัจฉริยะนะครับนะ โอเคไปที่สุดท้ายตัว A อ่าจำเสียงเขาไว้นิดนึง อ่าตาลาแล้วลองฟังของเราดูสิ มันหย่อนหรือว่ามันมันต่ำหรือว่ามันสูงกว่าเขา อ่าอันนี้มันคือต่ำกว่าก็แสดงว่า สายเราเนี่ยมันหย่อนกว่าเราก็หมุนเลย อ่ามาแล้วมาแล้วพอพอสายมันเริ่มมาปุ๊บเราค่อยๆหมุน ค่อยๆมาแล้วอ่ามาถูกทางขึ้นเรื่อยๆ อ่ะเฮ้ย นี่นะครับนะ ประมาณนี้ อ่า ทีนี้คุณครูขอเก็บนะ อ่า ทีนี้ลองฟังดูสิ อันนี้คือที่เราจูนพร้อมกันเลยนะ อ่า เราจูนพร้อมกันเลย นี่ อย่าลืมนะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพวกเราด้วยนะครับนะสำหรับคนที่มิตรรักแฟนเพลงรักเสียงดนตรีทุกๆคนนะครับนะ เด็กๆหนูๆน้องๆที่มีใจรักในเสียงดนตรีกดไลค์กดแชร์เพจนี้ไว้เลยนะครับผมนะ ช่อง YouTube ด้วยนะ คุณครูจะมาเรื่อยๆเลยนะครับนะ แต่ถ้าอยากดูสาระอะไรแบบว่ารอบด้านในทางด้านดนตรี กีตาร์กลองเบสนักร้องเปียโนทุกอย่าง ในเพจ Music Sornsanook เลย เรามาดูกันเมื่อกี้เราจูนสายไว้แล้ว คอร์ด C ที่เราเคยสอนเลย แน่เป็นไงเพราะคอร์ด A minor คอร์ด F คอร์ด G แม่แก้มเป็นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแทนละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาขอบอกเลยว่าโดนนกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงลงโถลงทงน้ำดำแม่นางสาวไทยมันงานแรงงานฝันว่าอยากมีลูกชายคงหล่อหลายๆว่าลูกชายได้แม่ มานะครับนะกีตาร์สายเฮ้ยกีตาร์ไม่ไม่ได้กีตาร์สาย คำคมก่อนจะจากกันสายกีตาร์ที่ว่าเพี้ยนสายอูคูเลเล่ที่ว่าเพี้ยนยังสู้เสียงคุณครูไทยที่เพี้ยนไม่ได้เลยครับขอเสียงตบมือครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับแล้วก็ขอบ๊ายบายลงกับ อี พี อูคูเลเล่ที่ห้าเนาะ อี พี ที่ห้าก็มีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับนะก็ เดี๋ยวจะทำในเครื่องดนตรีอื่นๆต่อไปแล้วก็อาจจะมีคุณครูคนอื่นๆเข้ามา มอบความรู้ดีๆด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ทำอูคูเลเล่ต่อ รบกวนเลย คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะ นะครับคอมเมนต์เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะถ้าสมมุติว่า มีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเนี่ยอาจจะแตกเป็น อี พี ที่หกหรือว่าใครอยากให้สอนเพลงอะไรบอกได้เลยนะเดี๋ยวคุณครูจะทำให้นะครับนะก็ ที่วางไว้ต่อไปก็อาจจะเข้าสู่ อี พี ที่หนึ่งของอีกเครื่องดนตรีหนึ่งละแต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับนะโอเค งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะหนูๆน้อนๆพ่อแม่ผู้ปกครองทุกๆคนนะครับนะโอเคบ๊ายบายครับ